สวัสดีครับผมพี่น้องประชาชนชาว Honkai Star Rail ที่ผมอยู่ผมไม่เล่า NOIDEAW ครับวันนี้ก็จะมาลงครับผม Simulate Universe นะครับผมโลกที่สี่นะครับว่าจะไหวหรือเปล่าครับผมจะลง โดย part นี้ผมผมก็จะลงโดยการใช้เอ่อพรผมผ่านเป็นอนุรักษ์ครับผมว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมก็ส่วนตัวละครผมก็จะมีสี่ตัวที่ผมเซตไว้นะผมก็คือตัวละครฟรีหมดเลยครับ ตัวละครแรกก็เป็นนาตาชาผมอัพเต็มครับผม ไร้โคนอะไรแล้วอัพเต็มนะครับ skill อัพเต็มได้อัพแม่งเต็มครับนี่แล้วก็ relic ครับผม ซัดเต็มได้ซัดเต็มแม่งเลยครับผมอ่าต่อไปครับผมก็จะเป็นตัวละครน้องมีนาครับผม เวลห้าสิบเต็มนะครับ เอ่อ Light Cone อัพเต็มได้เต็มนะครับผมสโค skill เต็ม relic อัพเต็มได้อัพเต็มครับผมส่วนไอ้ไอ้เนี่ยผมอันนี้มีก็อัพไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรหมู่ดาวป่ะผมก็ไม่รู้เลยคืออะไรนะครับอ่าต่อไปผมตัวละครที่สำคัญผมก็คืออัสตาผมเอาไว้ละลายเกาะเขานะผมธาตุไฟนะก็อัพเต็มได้เต็มนะครับ Light Cone เต็ม นะครับไม่เต็มนี่หว่าสี่สิบ นะครับแล้วก็เออ skill อัพได้อัพครับผมอันนี้ผมไม่ได้อัพนะปล่อยไว้งี้แหละนะครับผม relic อัพเต็มได้อัพเต็มครับผม ต่อไปตัวละครสุดท้ายผมที่จะลงก็คือนี่ครับผมน้องเออเซิร์ฟเวอร์ผมสายฟ้าครับผมเอาไว้ละลายเกาะเขานะครับก็อัพเต็มได้เต็มนะครับผม Light Cone เต็มนะครับเต็มได้เต็มนะครับแล้วก็ skill เต็มได้เต็มครับผม relic อัพเต็มได้เต็มครับผมประมาณนั้นเนาะก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงผมไปเริ่มเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับสายอนุรักษ์เนี่ยผมเน้นหนักไปทางด้านการเอ่อ ทำเกาะเขานะผมนะครับมอบเกาะให้กับตัวเราเองนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่ต้องใช้เกาะครับผมในการทำเนาะในการใช้ skill เนาะโอเคไปเริ่มเลยดีกว่านะครับ ก็จัดเรียงตามแล้วแต่ท่านจะจัดเลยครับผมก็แนะนำให้เอาตัวน้องเป็นตัวแทงครับผมเป็นตัวแรกนะ นี่ครับผมอนุรักษ์ก่อนเลยครับผมไปจัดไปอย่าให้เสียนะครับ let's go ตอนนี้ครับผมผมก็ได้มาถึงพื้นที่บอสเนาะเดี๋ยวมันจะเปิดหน้าเสริมผมว่าผมมีอนุรักษ์อะไรบ้างครับก็ ผมจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับสองอันนะแบบหลักๆเนาะ แล้วก็ผมฟุกครับผมได้ความทรงจำมาเนาะอันนี้ก็ถือว่าช่วยดีผมแช่แข็งศัตรูนะอันนี้ดีมากผมเดี๋ยวสายเอ่อความทรงจำเนี่ยมันต้องมีเหมือนกันครับผมอันนี้เนาะ แล้วก็มีส่วนใหญ่ผมประมาณนี้เนาะซึ่งผมมี fragment เนี่ยมันอยู่ประมาณสักร้อยนึงครับผมซึ่งมันไม่น่าจะพออัพนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัพอะไรดีอ่านี่ดีกว่าผมว่านี่ดีกว่า โอเคผมมาเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดีกว่าว่ามันจะไหวไหมครับผมแต่ผมว่าสายนี้ข้อดีก็คือมันค่อนข้างที่จะดีครับผมสำหรับเวลาเจอบอสที่ยื้อๆนะเพราะว่าเกาะเยอะครับผม
らなかったら向こうも見過ごしてくれるわけ？
แล้วก็ต้องหาตัวละครที่มีเกาะมาเยอะๆนะครับผมจะเป็นข้อดีของเขามากครับ มาเริ่มเลยดีกว่าครับ ก็ผม auto เลยดีกว่าครับผมผมว่าสู้ auto ก็ชนะ
殴ったね。
เห็นไหมว่าหมื่นนึงเห็นไหมว่าอนุรักษ์
うちのとっておきをくらえ。
ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับผมผมว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับสายนี้เนาะในการจบบอสนะครับ
誰かな。星々よ、開拓者たちに真なる祝福
แล้วก็เอาไฟครับผมกับสายฟ้าเนี่ย
を。
ละลาย ละลายเพจเข้าไปละลายเกาะเข้าไปครับผม
逃がさない。
เห็นไหมครับผมเร็วมากครับ
ってる？
แป๊บแป๊บเดียวไปแล้วครับ
陽動、霊落。
おやすみ。
ตอนนี้เอ่อเฟสแรกเนี่ยกับเฟสสองเนี่ยยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ผมไปกังวลเฟสสามมั้งเพราะเฟสสามมันจะมี
誰かな。平気よ。
มือครับผมที่เป็นลูกน้องเขาน่ะสามารถที่จะจับเอ่อ ตัวละครเราได้เนาะหนึ่งตัวครับผมดังนั้นต้องคอยระวังให้ดีครับผมสำหรับเฟสสามนะ ตอนนี้เราสู้ไปเรื่อยๆครับนี่ครับเก้าพันครับผมเป็นไงผมว่าอนุรักษ์ก็ไม่ได้เลวร้ายนะสำหรับ
逃がさない。
สายนี้นะผมว่าน่าจะดีจริงๆนะครับ
うちのとっておきをくらえ。
นี่คือผมผมไม่ได้ทำอะไรนะผมปล่อย auto นะครับตอนนี้
星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。乗ってる？おやすみ。
แต่ยังว่าแหละไม่ไม่ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ผมสำหรับเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับ
殴ったね。
เดี๋ยวเฟสสามนะผมว่าน่าจะตึง
誰かな。もっと反抗、陽動、霊落。
มาละ ผ่านเราปุ๊บครับก็ได้ครับผม ไปเรื่อยผมแบบว่าค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยผมไม่ต้องรีบครับ
星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
คือถ้าเกมนี้เขาจำกัด turn นะผมว่าน่าจะลำบากนะครับผม
おやすみ。
จำกัด turn ในการเล่นนะ ข้อดีของเขาคือมันไม่จำกัด turn ผมสามารถเล่นได้เรื่อยครับผม
逃がさない。誰かな。
ยิ่งเป็นตัวละครสายยิ่งเป็นสายยื้อยิ่งดีครับผมผมบอกเลย
うちのとっておきをくらえ。
เฟสสองแล้วครับเข้าไปสองแล้วก็ถือว่า ยังไม่เท่าไหร่ครับผม
殴ったね。
ลอง target ละ โดนฟันไหมครับผม
逃がさない。
ก็ แนะนำนะถ้ามีตัวละครที่แบบมอบเกาะทั้งทีมได้ก็ดีผมอย่างเช่นตัวละครเอ่อ เอส เอส อาร์ ครับผมตัวละครห้าดาวเนี่ย
星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
มันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมอบเกาะครับผมเป็นตัวละครผู้ชายผมจำชื่อไม่ได้นะครับ คือนะบอกเลยมีเขาคนนั้นน่ะ โหตีสบายขึ้นเยอะเลยครับ แต่ถามว่ามีตัวละครน้องมีนาทำได้ได้ไหมเล่นได้ครับผมอนุรักษ์
大したことない。
เล่นได้ผมแต่อาจจะมอบ
ほんの気持ちよ。
เกาะได้ทีละตัวเนาะประมาณนั้นครับ
気にしないで。
คือเกมเขาออกแบบมาให้สามารถที่จะลงได้แล้วผมว่าไม่น่าจะอะไรมากมายครับดังนั้นก็ เราก็เล่นแบบ ก็เราไม่ไหวแล้วก็ปั้นเพิ่มปั้นตัวละครเพิ่มขึ้นมาเนาะก็ตามสไตล์ครับผมผมว่าอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายผมเพราะว่ามันเป็นเกมที่เราเล่นคนเดียวซะส่วนใหญ่นะครับสู้กับบอสเนาะดังนั้น
おやすみ。誰かな。星々よ、開拓者たちに真なる祝福
ถ้าเราไม่ไหวแล้วก็เพิ่มทรัพยากรแล้วอัพตัวละครดันขึ้นไปเรื่อยผม สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ชนะเองครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมสู้ไม่เคยได้ครับตัวเนี้ยจนเนี่ยขนาดผมไม่ห้าสิบแล้วผมก็ยังผ่านไม่ได้นะครับผม
殴ったね。お薬の時間よ。
จนผมพยายามแบบหาเอ่อพรหาเอ่อผ่านที่ดีๆ
うちのとっておきをくらえ。
มาลงครับผมว่าเอ้ผ่านไหนมาเล่นได้บ้างว่ากับตัวละครกับบอสประมาณนี้นะครับดังนั้นเราก็พลิกแพลงเอาได้ครับผมนะครับ
逃がさない。
殴ったね。
โอ้หมื่นสามไหมครับอย่างเร็วอย่างแรงครับจริงๆมีแรงกว่านี้ครับจริงมีแรงกว่านี้นะผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ้าวติดแช่แข็งแล้ว อันนี้น่าจะเป็น เอ่อความดวงดีของผมนะที่ผมได้มานะผม
星々よ、開拓者たちに真なる祝福
ไอความทรงจำเนาะ ระดับสีทองครับผม ถือว่าถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะที่ผมได้มา
を。おやすみ。
ก็เลยเล่นง่ายกว่าเดิมนิดนึงครับ
逃がさない。
ผมแทบที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแม้ว่าผม auto อย่างเดียวครับ
うちのとっておきをくらえ。
ดังนั้นผู้เล่นที่แบบเออไม่เข้าใจหรือแบบยังงงว่าจะเอาแบบไหนมาลงดีก็มาดูแนวทางผมได้นะผมว่าผม
誰かな。
ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับผมว่าจะต้องเอาเป็นความเอาเป็นแช่แข็งมอนหรือว่าจะเป็นไงครับผมว่าอยู่ที่ว่าเราจะเล่น ยังไงให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเนาะ ผมก็พูดไปเรื่อยครับผม <laughs> โอ้ยมีกระตุกนิดนึงครับผมต้องขอไปด้วย ไม่ตายอ่ะเขาจะจับเราแล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะจับคนไหนนะครับผมเสียวจับน้องมีนานะ
星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
เนี่ยผมเฟสสามเนี่ยผมว่าระวังสุดแล้วผมว่าอาจจะผมอาจจะแพ้เฟสสามไปนะอ่ะมาอีกตัวแล้วครับ ดูดิว่าเขาจะจับใคร โอเคเห็นไหมเขาจับน้องมีนาดังนั้น แต่เขาจับใครอีก โอ้ตายตัวคนเลยแล้วเพราะว่าเออมันเป็นมือมันเป็นสีแดงนะเห็นไหมครับเรามันก็เราจะเราจะตายทันทีดังนั้นนี่แหละคือข้อเสียเปรียบครับผม
うちのとっておきをくらえ。
ของเออ ผาดนี่เนาะคือ มันจะมีผาดหนึ่งที่สามารถเคลียร์มือแบบหายไปเลยนะผมดังนั้น
ほんの気持ちよ、気にしないで。
แต่ถ้าไม่เป็นไรผมแต่ถ้างี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรผมถึงแม้แช่แข็งมือไปครับผม แต่ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวดูว่าจะผ่านไหมอ่าเดี๋ยวมาดูครับ ผมก็จะ auto เงี้ยผมจะ auto จนกว่าจะจะรู้ว่าผมจะผ่านไหม
ほんの気持ちよ、気にしないで。
จับไหมครับ
乗ってる？反抗、陽動、霊
ก็เห็นไหมครับค่อนข้างที่จะลำบากนะบอกแล้วเฟสสามมันคือปัญหาของของเขาของเราเลยนะครับตอนเนี้ย มาสามตัวแล้วผมดังนั้น ทางที่ดีก็คือต้องพยายามที่จะเคลียร์ตัวมือเนี่ยผมให้ได้เร็วที่สุดเนาะไม่งั้นมันจะลำบากเรานะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ เอ่อการใช้อนุรักษ์ในการลงนะถามว่าทำได้ไหมลงได้ไหมมันก็ลงได้ผมแต่ถ้าต้องมีตัวละครที่ดีอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นตัวละครที่มอบเกาะให้ทั้งทีมมันจะดีครับผมยิ่งเรามีเกาะเยอะยิ่งมีอะไรเยอะเนี่ย skill ของผ่านเขาเนี่ยเนี่ย skill เนี่ยมันจะแรงมากครับผม ดังนั้นก็เล่นตามอัตภาพเนาะก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้ครับผม ก็ไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวไปดูเอ่อ พรต่อไปเนาะที่ผมจะเล่นก็คือพรความทรงจำนะผมว่าจะไหวไหมครับผมนะ ก็สำหรับพร อนุรักษ์น่าจะมาน่าจะมาได้ไกลแค่นี้แล้วผมสำหรับผมนะ น่าจะมาได้ไกลแค่นี้ผมก็เนี่ยไม่รอดละนะตอนนี้ก็ตายแล้วครับ แต่ถือว่าเล่นได้ไหมผมบอกเลยว่าเล่นได้ครับผม เล่นได้แน่นอนครับผมอ่ะก็มาแล้วผม ก็ถือว่ามาได้ไกลถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมผมว่าไม่ได้แย่ผมไม่ต้องไปซีเรียสผมไม่ผ่านเลยไม่ไม่เห็นผ่านเลยครับผมไม่ไม่พี่ลงก็ไม่เห็นผ่านเลยคุณลงน้องลงไม่เห็นผ่านเลย ก็เราก็อย่าไปอะไรมากมายเพราะเรามาลองผมว่าเอออนุรักษ์เนี่ยมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ผมนะครับแต่อาจจะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงครับผมถ้าถ้าตัวละครเราเนี่ยเป็นตัวละครต้องเน้นมอบโล่ซะส่วนใหญ่ครับดังนั้น ถ้ามีตัวละครมอบโล่ก็จะดีครับผม วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเอ่ออนุรักษ์เนาะพรุ่งนี้ก็เอ่อวันต่อไปผมก็จะเป็นเกี่ยวกับความทรงจำแล้วกันที่ผมจะมาลงเนาะสำหรับผ่าต่อไปนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วผมสวัสดีครับ